สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม อากาศดีๆครับผม ริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนมครับผมครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับผมครับ มาเบิ่งเรือไฟครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสร้างเรือไฟเตรียมต้อนรับเทศกาลงานไหลเรือไฟครับผม งานใหญ่ประจำปีจังหวัดนครพนมครับผม นี่ครับ ริมฝั่งโขงหน้าโรงเรียนเซนต์ยอเซฟนครพนมครับผม นี่ก็เป็นเรือไฟของอำเภอ น่าจะเป็นอำเภอศรีสงครามครับผมครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับผมตามริมฝั่งโขงว่าของอำเภอใดสร้างไปถึงไหนแล้วครับผม เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วันครับผม ก่อนถึงวันไหลไหลเรือไฟนี่ครับ เป็นงานใหญ่ อ่าประจำจังหวัดครับผม นครพนมครับ นี่ครับรอชมครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ทีมงานของแต่ละอำเภอก็ร่วมมือร่วมใจกันครับผม นี่ครับ โครงเรือไฟนี่เฮ็ดด้วยไม้ไผ่นะครับผม แล้วก็ฐานรากทางใต้นี่ก็จะเป็นถัง ถังน้ำมันสองร้อยลิตรแบบนี้แหละครับ แต่ว่าลายหรือว่าเอ่อลูกเล่นของแต่ละอำเภอก็สิแตกต่างกันออกไปครับผมก็สิเป็นเอกลักษณ์ของประจำอำเภอไปครับผมครับ เดี๋ยวมื้อขึ้นโครงลายขึ้นเอ่อตะเกียงน้ำมัน เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม เริ่มสร้างกันแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งลำต่อๆไปเรื่อยๆครับผม ขี่มอไซค์เลาะโขงพาพี่น้องชมเรือไฟครับผม ไปครับผม นี่ครับผม ลำที่สองครับพี่น้อง แฮ่งใหญ่กว่าเก่าอีกครับผม ใหญ่กว่าลำแรกครับ ที่ผมถ่ายมาจากฝั่งนั้นนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของอำเภอโพนสวรรค์ครับผม นี่ครับ ลำที่สอง ลำแรกเป็นของอำเภอศรีสงครามทางซ้ายมือของผม ตอนนี้เป็นของอำเภอโพนสวรรค์ครับผม ครับ นี่ครับผม ยิ่งใหญ่อลังการครับผม พี่โทษครับเอ่อเรือของอำเภอโพนสวรรค์เฮานี่ยาวจักเมตรสูงจักเมตรครับผม
ยาว แปดจุดแปด สูง ยี่สิบห้า
โอ้แสดงว่าใหญ่กว่าปีก่อนบ่ครับ
ปีก่อนปีก่อนบ่ได้มา
ก่อนมันก็แปดสิบกว่าความยาว
โอ้ครับ
สูงยี่สิบสอง
ครับครับแนวใหญ่กว่าปีก่อนเนาะ ครับผม
มันจะสูงกว่า
โอ้ยาวแปดสิบแปดสูงยี่สิบห้า
ประมาณนี้
โอ้ครับผมครับขอบคุณหลายๆ ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับคิดว่านี่
โอ้ใกล้แล้วนี่
ใกล้แล้วเนาะแปดสิบ
ขึ้นอีกประมาณสองขั้นก็เสร็จ
ครับแล้วก็เรือใส่อ่าโค้งลวดลายแล้วก็ใส่ตะเกียงเนาะครับเนาะอ๋อเลยยี่สิบมือไหลนี่ทันเนาะครับเนาะ
โอ้ทันทัน
ทันเนาะครับเนาะ <laughs> ขอแต่ให้พายุอย่ามา
ถ้าคนมาพร้อมกับเมื่อเสียแล้ววันนี้เดี๋ยวสิ
<laughs> โอ้ครับ
บ่แล้วครับ
ครับผมเกณฑ์เกณฑ์ตัวแทนแต่ละหมู่บ้านมาบ่ครับ
มันเข้าที่ละตำบลน่ะนะ
อ๋อครับครับ
เพราะว่ามีเจ็ดตำบลก็
ก็หมุนเวียนกัน
ครับตำบลละสามมื้อ
อ๋อ ครับครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับผมอันลำหน้าถัดไปนะของอำเภอหยังครับ
ส่ง
นาทมอ๋อครับโซนนี้สิเป็นโซนทางเหนือเนาะครับเนาะศรีสงครามโพนสวรรค์นาทม ลำแรกเลยครับ นาหว่าอ๋อครับโซนเหนือโซนเหนือ ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่ครับ นี่ครับ ลำถัดไปเนี่ยเป็นของอำเภอนาทมครับผมนี่ครับ โซนทางนี้สิเป็นเรือไฟของอำเภอโซนทางเหนือครับไหลมาจากนาว่าศรีสงครามครับผมอันนี้เป็นโพนสวรรค์ โพนสวรรค์แล้วก็นาทมครับผมสี่ลำครับโซนทางนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปจุดต่อไปครับผมว่าสิเป็นเรือไฟของอำเภอหยังกะเดาๆไว้ก็จะเป็นของอำเภอเมืองครับผมนาแก่ธาตุพนมทางนั้นไปนะครับผม ไปครับผม นี่แหละครับเรือไฟจังหวัดนครพนมครับผมยิ่งใหญ่ตระการตาครับ รอชมได้เลยครับพี่น้อง ครับ ครับผมต่อมาก็เป็นเรือไฟของอำเภอบ้านแพงครับผมครับถัดมาจากอำเภอนาทมครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังลงมือขึ้นโค้งเช่นกันครับผมครับพี่น้อง ต่างอำเภอก็ต่างมา ร่วมแรงร่วมใจกันครับผมครับตามที่ได้ข้อมูลมาจากอำเภอโพนสวรรค์เมื่อกี้คือหมุนกันตำบลละสามวันครับผมแต่ว่าอำเภออื่นนี่บ่รู้ว่าจะ มีมาตรการหรือว่าการ มาช่วยเหลือกันคือกันหรือบ่นะครับผมครับ แต่ว่าก็มี ตัวแทนแต่ละอำเภอมาครับผมหาไม้หาหยังมานี่ครับนี่ไม้ก็ตัดเอาตามหมู่บ้านครับผมนี่ครับ นี่ของอำเภอบ้านแพงครับผมครับ ผมมาเช้าครับตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าแปดโมงครับคนก็เลยยังบ่ค่อยอ่าขึ้น ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งอำเภอถัดไปครับผมโอ้ลำใหญ่มองเห็นแต่ไกลเลยครับผมไป ครับผมริมแม่น้ำโขงครับผม จังหวัดนครพนมครับ มีร้านกาแฟครับผมชิลๆครับ บ็อกคาเฟ่ ตอนนี้ก็เป็นจวนผู้ว่าหลังเก่าครับผมนี่ครับ นี่ครับ ถนนเส้นแม่น้ำโขงครับผมจังหวัดนครพนมครับผม นี่ครับผม มาเบิ่งลำต่อไป ของอำเภอใดเนาะบ่ติดป้ายไว้ เดี๋ยวหาสอบถามแถวนี้แหละครับผม โอ้อำเภอนี้น่าจะขึ้นโค้งไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่า อ่าไม้ไผ่ หมดแล้วครับผมนี่ครับโค้งเพิ่นยิ่งใหญ่เลยล่ะ น่าจะเป็น เดี๋ยวสอบถามคนแถวนี้ครับผม มาเช้าโพดครับ คนยังบ่มีปานใด <laughs> โอ้ โอ้เห็นแล้วครับผม ป้ายด้านบน เรือไฟอำเภอปะปากครับผมโอ้ยิ่งใหญ่ตัวนี้ ครับ สูสีกับอ่า อำเภอโพนสวรรค์ครับผม สูสีกับศรีสงครามครับผมโพนสวรรค์จะกว้างกว่านี้ ครับ เรือไฟอำเภอปะปากครับผม ขึ้นโครงไม้ไว้เรียบร้อยครับผม เหลือแต่โครงอ่าลวดลายครับผมลวดลายที่ไว้ใส่ตะเกียงไฟครับ เดี๋ยวมือขึ้นตะเกียงไฟเดี๋ยวผมมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับผม อำเภอปะปากครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปเรื่อยๆครับผมครับ เลาะไปจนสุดครับผมสุดทุกอำเภอ เลาะริมฝั่งโขง ครับผม ลำต่อมาครับผม เรือไฟอำเภอเมืองนครพนมนี่ครับ นี่ครับผม ลำนี้เป็นของอำเภอเมืองครับ แต่ว่าจะสอบถามข้อมูลได้จากไผน้อ <laughs> ยังบ่มีไผมาครับผม ครับ มื้อนี้ก็ท้องฟ้ายังบ่เปิดปานใดครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มี คือฝนสิตกนี่ครับแต่ก็บ่ตกครับผม อากาศก็เลยเป็นอึมครึมอยู่ตื่นเช้ามากะ นี่ครับ ครึ้มฝนแต่ว่าออกร้อนๆจักหน่อยครับผม ร้อนอบอ้าวแบบนี้ ย้านแต่พายุแหละเด้อครับสิมานี่ เรือไฟของอำเภอเมืองครับ จังหวัดนครพนมครับผมครับ ไปเฮาไปเบิ่งเอ่อลำต่อไปครับว่าสิเป็นของอำเภอใดเหลืออีกหนึ่งสองสาม สามลำสี่ลำครับผมไปครับพี่น้องไปชมน้ำกันครับผม อืมครับผม ต่อมาครับผมลำต่อมาครับ เป็นเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนครับผมนี่ อำเภอท่าอุเทนเพิ่นมีลายให้เบิ่งพร้อมนะครับนี่ นี่ครับ ลายที่จะขึ้นบนเรือไฟนี่ครับผมนี่ครับ โอ้มีโต๊ะนั่งชิลพร้อมตัวนี้อำเภอท่าอุเทน ติดกับอำเภอเมืองครับผม เป็นเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนครับผมนี่ครับ ก็มีสลิงขึงดึงไว้ครับของเรือไฟแต่ละอำเภอเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ครับพายุเข้าก่อนมื้อหลายสิบวันครับผม เรือไฟนี่พังถล่มลงมาเลยผมมีคลิปเก่าๆเดี๋ยวสิย้อนให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละครับ รอชมกันท้ายคลิปเด้อครับผมปีที่พายุมาถล่มเรือไฟ พังยับเลยครับผมบริเวณนี้แหละครับบริเวณอำเภอเมืองอำเภอท่าอุเทนนี่แหละ เดี๋ยวสิขึ้นคลิปเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งทางท้ายๆคลิปพู้นล่ะครับรอชมกัน แต่อันนี้เป็นเรือไฟของปีนี้ครับผมอัปเดตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะเดินไปของอำเภอต่อไปเลยมันมาจอดรถใกล้ๆแล้วเดี๋ยวผมสิย่างไป ครับ ถัดจาก อำเภอท่าอุเทนครับผม เป็นอำเภออย่างน้อ แนมหาป้ายก่อนครับพี่น้อง ท่าอุเทนแล้ว อำเภออย่างละน้อบัดทีนี้ เอาละครับ ของลำนี้ บ่รู้ว่าเป็นของอำเภอหยังครับผม <laughs> เพราะว่าบ่มีป้ายติดไว้ เลาะหาถามผู้ใดก่อนเนาะ แถวนี้ มีสองลำครับ อีกลำหนึ่งน่าจะเป็นเรือไฟโชว์ ท่าอุเทนแล้วบ่แม่นธาตุพนมบ่ลำนี้ นี่ครับ อำเภอเมืองท่าอุเทน เหลืออีกสองลำฝั่งนู้นครับ เดาบอกเลยครับอ๋อ บ้านแก้งนาแกครับผมเห็นเต้นละเห็นเต้นละในเต้นเขียนว่า บ้านแก้งครับผมลำนี้อาจจะเป็น เรือไฟของอำเภอนาแกครับผม นี่ครับ ถัดจากท่าอุเทนมาเป็นอำเภอนาแกลำนี้ครับผมนี่ครับ เดาเอาจากป้ายข้างเต้นครับ <laughs> นาแกครับผม อำเภอนาแก อำเภอนาแกก็ติดทางโซนทางเรนูทางธาตุพนมหมดแล้วครับสองลำสุดท้ายน่าจะเป็นเรนูกับธาตุพนมครับผมสองลำสุดท้าย ครับ ไปเดี๋ยวพาพี่พาน้อง ไปชมลำต่อไปกันเลยครับผม อืมครับผม ถัดจากอำเภอนาแกครับผมก็จะเป็นเรือไฟของ อำเภอเรณูนครครับผมนี่ครับ เรณูนครเพิ่นจะใกล้ฝั่งที่สุดเลยครับหลังจากที่ ถ่ายมาเกือบสุดแล้วเนาะครับเนาะครับเพิ่นเริ่มใกล้ฝั่งเข้ามาเรื่อยๆ ครับถัดจาก อำเภอเรณูนครก็เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเลาะชมกันเลยครับว่าเป็นเรือไฟของอำเภอหยังครับผมไป เพราะว่าเราสิสอบถามข้อมูลก็ ยังบ่ทันมีคนมาครับผม นี่ครับ จุดสร้างเรือไฟอำเภอเรณูนคร แม่นครับผม นี่ครับ เรือลำสุดท้ายน่าจะเป็นอำเภอธาตุพนมครับ เดาเอานะครับ <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการบ่แพ้กันครับผม สวยงามแน่นอนปีนี้ครับ นี่ขนาดยังบ่เสร็จยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับผม ใกล้ฮอดมื้อไหลครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องชมอีกเทื่อหนึ่งครับ อืมครับผม ถัดจาก อำเภอเรณูนครครับผมก็เป็นเรือไฟของอำเภอธาตุพนมครับผมตามที่คาดการไว้ ครับ ตอนนี้ทีมงานก็มาแต่เช้ากันครับผม กำลัง ต่อโครงขึ้นโครงเรื่อยๆครับผมนี่ครับ ก็อีกชั้นสองชั้นสามชั้นก็แล้วแต่แบบของแต่ละอำเภอครับผมครับ ก็มีหน่วยงานของเทศบาลครับมาทำความสะอาดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงครับผมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ทีมงานเฮ็ดเรือไฟของแต่ละอำเภอเนาะครับเนาะ ครับ ของอำเภอธาตุพนมครับ อยู่สุดๆเลยครับผมสุดท้ายหมู่ครับ มื้องานไหลครับผมวันที่ สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวมาชมครับผม งานประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมครับผมเป็นงานใหญ่ประจำปีครับ แต่ว่าก็บ่ได้จัดมาหลายปีแล้วครับผมเพราะว่าเนื่องจากภาวะโรคโควิดเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวใกล้สิฮอดมื้อไหลผมจะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้ชมกันอีกเทื่อหนึ่งครับผมครับ หลังจากที่แต่ละอำเภอขึ้นโครงขึ้นลายใส่ตะเกียงเรียบร้อยครับผมจะมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายเบื้องต้นครับผมการขึ้นโครงของแต่ละอำเภอว่าดำเนินการไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะครับเนาะครับสิมีความยิ่งใหญ่ขนาดใดต้องรอชมกันมื้อจริงเด้อครับผมพี่น้องมื้อจริงก็บ่น่าพลาดที่จะมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้ชมกันอีกคือเก่าครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผมครับกับช่อง ยูทูบ เฮามันไทบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ